มารายงานข่าวเรื่องของเงิน ดิจิตอลวอลเล็ตให้เพื่อนๆได้ฟังกันดีกว่านะครับ เพราะว่าหลายคนก็คงจะกำลังเฝ้ารอหรือว่าบางคนก็ไม่เห็นด้วย กับโครงการนี้นะครับ นะแต่ก็นั่นแหละฮะเป็นความคิดความเห็นของแต่ละคนที่สามารถแสดงออกมาได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรายงานข่าวจากสำนักต่างๆให้ได้ติดตามกันแล้วกันนะครับเรื่องของแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท มีสองกลุ่มนะครับโดนตัดสิทธิ์รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตแล้วนะฮะ ข่าวนี้เนี่ยจากสนุก ดอท คอม นะครับรายงานว่าอัปเดตเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทก่อนหน้านี้นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับให้ประชาชนเนี่ยจำนวนกว่า ห้าสิบ ล้านคน พร้อมกับระบุว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับนายกรัฐมนตรีจะแถลงความชัดเจน นะว่าจะเปิดลงทะเบียนแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทวันไหน แล้วก็จะโอนเงินวันไหน นะซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินจะต้องมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นะดังนั้นฟังดีๆนะครับเพื่อนๆครับที่ใครที่กำลังรออยู่ คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์นะครับภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และคือมีเงินฝากเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน บาททุกบัญชีรวมกัน มีเงินได้พึงประเมินไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี นะฮะ อันนี้คือคุณสมบัติหลักๆนะเพื่อนๆนะแต่ยังมีอย่างอื่นอีก นะ ส่วนกลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทมีสองกลุ่มนะฮะ ก็คือกลุ่มมีเงินฝากในธนาคารสูงครับ หมายความว่ามีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาททุกบัญชีรวมกัน ยกเว้นนะสลากออมสินและ สลากออมสิน นะ อ่า นับยอดบัญชีเงินฝากณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วใครอีกที่จะไม่ได้ กลุ่มที่มีรายได้สูงครับ หมายความว่ามีรายได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี ถ้าเกิดว่ามีอาชีพค้าขายต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็คือ พพสองศูนย์ นะครับ โดยจะมีการเปิดลงทะเบียนเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปทางรัฐเท่านั้นนะ แล้วสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทาง App Store แล้วก็ Google Play นะฮะ หรือว่า Play Store นี่แหละ ส่วนผู้ที่ว่ามีคุณสมบัติครบ แล้วก็สนใจลงทะเบียนเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท สามารถทยอยเข้ายืนยันตัวตนด้วยระบบ เค วาย ซี นะฮะ ก็คือ Know Your Customer นะครับ ล่วงหน้า ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐครับ เพื่อเป็นการทยอยนำข้อมูลยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบ รวมถึงนะครับ เป็นการป้องกันการกระจุกตัวของการยืนยันตัวตน หลังจากที่ระบบเนี่ยมีการเปิดลงทะเบียนเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ไปแล้วนะครับ นะนี่ย้ำนะ ลงทะเบียนเนี่ยผ่านแอปทางรัฐเท่านั้น ใครถ้าเกิดว่าได้ข้อความพร้อมกับลิงก์อ้างว่าคุณได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท Digital Wallet นั้น ห้ามกดเข้าไปในลิงก์อย่างเด็ดขาดนะครับ ห้ามกดเข้าไปในลิงก์อย่างเด็ดขาด เพราะมีความเสี่ยงสูงมากว่าจะเป็นมัลแวร์สปายแวร์นะที่จะเข้าไปเฝ้าดูเฝ้าติดตาม หรือว่าลิงก์ดูดเงินนะฮะ ห้ามกดเด็ดขาดนะ ตำรวจไซเบอร์ก็เตือนแล้วก่อนหน้านี้ผมก็เตือนออกไปแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะ นี่พอมาดูเรื่องของสินค้าบ้างล่ะ สินค้าที่สามารถนำเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไปซื้อได้ มีอะไรบ้างนะ ก็คือสินค้าอุปโภค อาหาร เครื่องดื่มนะครับ อันนี้คือที่ซื้อได้เลยนะ ส่วนสินค้า สิบหก รายการนะครับ ที่ไม่สามารถร่วม Digital Wallet ได้ ยังคงเดิมตามที่มติครม.ได้เคาะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรบ้าง หนึ่ง ที่ซื้อไม่ได้นะฮะ สลากกินแบ่งรัฐบาล สอง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม ยาสูบ สี่ กัญชา ห้า กระท่อม หก พืชกระท่อม เจ็ด ผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อม แปด นะครับ บัตรกำนัล เก้า บัตรเงินสด สิบ ทองคำ สิบเอ็ด เพชร สิบสอง พลอย สิบสาม อัญมณี สิบสี่ น้ำมันเชื้อเพลิง สิบห้า ก๊าซธรรมชาติ สิบหก บริการต่างๆ ไม่สามารถเข้าร่วมได้นะครับ นะ นี่คือ สิบหก รายการที่ไม่สามารถร่วม Digital Wallet ได้นะฮะ ก็เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม และส่วนที่เพิ่มมาก็คืออะไรฮะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ ซื้อไม่ได้ สมาร์ทโฟน ซื้อไม่ได้นะ เพราะว่าหลายๆคนก็มีความหวังอยู่ว่า เอ๊ะ แหมตกลงแล้วเนี่ยคือพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าเนี่ยจะไปซื้อได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ นอกจากสนุก ดอทคอม แล้วมาดูของไทย พี บี เอส หน่อยแหมผมจะไม่เล่าข่าวหรือว่ารายงานข่าวจากต้นสังกัดก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็เริ่มต้นที่พยายามดึงมาจากในส่วนของภาคอื่นก่อนนะครับ ในส่วนของไทย พี บี เอส เองเนี่ยก็มีการตั้งประเด็นนะครับว่าพูดถึงโจทย์ต่อไป Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท จะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดหลายครั้งเพื่อเดินหน้าโครงการให้ได้ แต่ว่ายังมีโจทย์ทางเทคนิคนะครับในการพัฒนาระบบใช้จ่ายเงินในโครงการที่ยังต้องลุ้นเพราะว่าอาจจะต้องมีการแลกกับปัญหาระบบแอปแบงก์ล่มได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของเชิงเทคนิคแล้วนะครับเพื่อนๆครับ นี่เดี๋ยวไปดูนะฮะจากสำนักข่าวต่างๆครับ นอกเหนือจากสนุก ดอท คอม แล้วก็ของไทย พี บี เอส แล้วนะฮะ ยังมีหลายที่นะครับที่พูดถึงในเรื่องของ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับในรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส เองนะฮะ เราก็มีการนำเสนอนะ มีการนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นนี้ พูดถึงความคืบหน้านะครับ และเพื่อนๆนะครับ มีความเห็นยังไงบ้างนะ แต่ทีนี้ผมต้องย้ำอย่างนี้ กรณีเรื่องของเงิน Digital Wallet เนี่ย เอ่อผมเป็นห่วงเพื่อนๆ ที่ใช้สมาร์ทโฟน หรืออาจจะไม่ใช้สมาร์ทโฟนก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ที่บอกว่ามีความเสี่ยงเพราะอะไรฮะ เนื่องจากว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยออกมาเตือนนะฮะ ออกมาเตือนว่าให้คุณระวังพวกข้อความ แนบลิงก์มาแล้วอ้างนะเขียนแบบพาดหัวว่า คุณได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ผมเคยทำคลิปเตือนก่อนหน้านี้ละ นะ กลัวมากกลัวว่าแบบเพื่อนๆจะเผลอไปไปกดนะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฝากเพื่อนๆครับช่วยกันส่งต่อหน่อยละกัน นะถือว่าเป็นการเตือนภัย เป็นภัยใกล้ตัวนะฮะที่มันเกิดขึ้นได้อะเพราะว่า ผู้ก่อเหตุมักจะใช้กระแส นะครับกระแสข่าว เทรนด์เนี่ย ในการที่จะเอามาลวงเพื่อนๆเพราะว่าอะไรฮะ เรามีความสนใจในประเด็นนั้นอยู่ใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ใช้ประเด็นที่เรามีความสนใจเนี่ยหยิบยกมา เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะมาหลอกเรา ทีนี้ถ้าเกิดพลาดล่ะต้องทำยังไง หากว่าวันหนึ่งคุณพลาดนะครับ กดลิงก์เข้าไปแล้วถูกดูดเงินแล้วภาษาที่มักจะพูดกันนะนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคในเชิงของพวกสปายแวร์มัลแวร์อะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นกุมารทองแล้วกัน เข้าไปเฝ้าติดตามไปเฝ้าดูเรานะไปส่องเราว่าเรากดรหัส mobile banking อะไรบ้าง ได้ข้อมูลของเราไป นะครับ แล้วหลังจากนั้นยังไงฮะ อาจจะมี call center โทรมาอะไรอย่างนี้หรือถ้าเกิดว่าเป็นลิงก์ที่ดูดเงินเลยเนี่ย นะโอกาสที่คุณจะสุ่มเสี่ยง เงิน สูญไปจาก mobile banking มีสูงมาก ดังนั้นย้ำเลยนะครับห้ามกดเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็น โครงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ที่ส่งมา ในโทรศัพท์มือถือของเรานะห้ามกดเข้าไปในลิงก์อย่างเด็ดขาด แล้วย้ำเลยนะครับหากว่าจะโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยคนส่งลิงก์มาให้ว่าให้โหลดแอปทางรัฐ ห้ามกด ถ้าเกิดว่าคุณจะโหลดได้ก็คือ คนที่ใช้ iOS นะ ใครที่ใช้ระบบ iOS ก็ไปโหลด ใน App Store ใครที่ใช้ระบบ Android ก็คือใน Google Play หรือว่า Play Store นั่นเองนะครับ อะไรนอกเหนือจากนี้เห็นเป็นนามสกุล .apk มา ห้ามเด็ดขาดไม่งั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อผม มีความเสี่ยงสูงมากว่าคุณจะถูก ดูดเงิน นะครับหรือมีผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าไปสิงสู่ อยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณ นะฮะ แต่นี้ถ้าเกิดว่าถูกดูดไปแล้วทำยังไงเงินหายไปแล้วหรือเชื่อเขาไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ย กดลิงก์ไปก็จะถูกชักชวนไปเลยฮะไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat แล้วก็ชวนทำภารกิจ ถูกหลอกทำภารกิจ ให้เสียเงิน พอรู้ตัวไปก็จะถูกผู้ก่อเหตุข่มขู่คุกคามขู่ฟ้องร้องคุณไม่ต้องกลัวฮะ ผมบอกเลยคุณไม่ต้องกลัว นะ ให้คุณรู้ตัวให้เร็วปรึกษาผมปรึกษาทีมงานรายการสถานีประชาชนอยากให้สมัครเป็นสมาชิกของไทย พี บี เอส จังเลย นะไปเป็นเพื่อนกันแอดไลน์เข้าไปก็ได้นะครับ อพอรู้ตัวแล้วทำไงฮะ ให้คุณ แจ้งธนาคารอันนี้คือในกรณีที่ว่าหากว่าคุณสูญเงินไปแล้วนะ ถัดมายังไงฮะให้คุณโทรแจ้งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วถัดมายังไงฮะให้คุณไปแจ้งความที่โรงพัก ทำให้ครบทั้งสามองค์ประกอบนี้ นะครับเชื่อผมนะ อย่าไปเชื่อผู้ก่อเหตุนะฮะ และผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ แล้วพบกันนะ